สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมใน Die for Gamer และเกม WWE ทู เค ยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาเล่นในแมตช์การชิงแชมป์นะครับแชมป์ World Heavyweight Champion นะครับซึ่งเป็นเข็มขัดแชมป์เส้นใหม่ล่าสุดของ WWE แต่ตอนนี้ผมจะใช้เป็นเส้นเก่าไปก่อนเพราะว่า ไม่ว่าผมจะเล่นภาคใหม่นะก็ยังไม่มีอยู่ดีแล้วครับเข็มขัดเส้นนี้นะแต่ผมจะเรียกเป็นศึก Night of Champion แหละ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเข็มขัดสักหน่อยนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีใครครองเลยนะครับผม อยู่ไหนว่าเนี่ยครับ World Heavy World Heavyweight นะ มีสองเวอร์ชันนะ เวอร์ชันแรกจะเป็นของ WWE นะผมก็ เป็นสมัย Triple H ได้เป็นครั้งแรกนะผมเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ของ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะ World Heavyweight Champion นะ เป็นของ เอ็น ดับเบิลยู โอ นะครับผมอ่ะผมจะเลือกเป็นเส้นนี้แล้วกันนะครับผม สตาร์ทไปเลยนะครับ นี่ครับสี่คนซูเปอร์สตาร์สี่คนนะบาติสต้า เชมัส จอห์นซีนาและเรนดี้ออตันนะ สี่คนนี้ก็อดีตแชมป์ World Heavyweight มาแล้วทั้งนั้นเลยนะ ผมเคยถือมาแล้วทั้งนั้นนะ ก็ผมจะเอามาใช้ ในวันนี้นะครับ ก็ผมจะเล่นเป็นเชมัสกันแล้วกันนะผม เพราะว่าเชมัสนี่ดูแล้วจะโกงสุดนะ ใช้เชมัสแล้วโกงสุดนะ ถามว่าโกงยังไงนะ ผมสามารถที่จะใส่ Brogue Kick ใครก็ได้นะ ถ้าเกิดว่า ได้ท่าไม่ตายแล้วนะผม พลังเต็มหลอดแล้วก็คือผมวิ่งไปถีบหน้าใครก็ได้อะเออ มาแล้วครับผม
Guys, we're about to see a fight.
อดีตแชมป์ World Heavyweight หนึ่ง
I've been waiting a long time for this.
สมัยฮะอดีตแชมป์ WWE นะผมกี่กี่สมัยวะสองนะน่าจะสองเนาะ ปอรอมาเลยพี่เผือกครับผม
The following contest is a fatal four-way match and is for the World Heavyweight Championship.
พี่เผือกเช มัส Fatal Four Way Match นะ ฮะ ผมเล่นเป็นเชมัสนะผม
Making his way to the ring
นี่ก็อดีตแชมป์
from Dublin, Ireland,
World Heavyweight เหมือนกันนะ ได้จาก แดเนียลไบรอันนะผม
weighing in at two hundred sixty-seven pounds,
ได้ในเวลาอันสั้นมากนะฮะ
the Celtic Warrior, Sheamus!
A superstar who's seen and done it all in W W E, but will never say no to a fight.
นี่ฮะ พี่เผือก ขาวจั๊ วะขาว จริงๆขาวได้ใจจริงๆเลย โอ้ ขาวได้ใจจริงๆครับผมแหม แต่แต่ขาวไม่เท่า แต่ขาวไม่เท่าตัวจริงนะ ตัวจริงขาวกว่านะ ขาวจั๊วะเลยแหละ นี่ฮะ ครั้งหนึ่งพี่แกเคยไปไว้ทรงผมแบบหัวแหลมนะผม ทรงมีดอิโต้นะ <laughs> นั้น
Here comes
คนต่อไปครับนี่ก็อดีตแชมป์
the personification
World Heavyweight เหมือนกันนะอันนี้ก็แชมป์หลายสมัยเหลือเกิน
of longevity
นะ
and hard work, the sixteen-time world champion.
เจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อีหมุนได้นะครับ จอห์นซีนา Never give up ครับผม ไม่เคยตกพื้นยอมแพ้ให้ใครนะ
And his opponents, first, from West Newbury, Massachusetts,
ไม่เคยยอมแพ้ใครนะ
weighing in at two hundred fifty-one pounds,
ไม่เคยพูดว่า I quit ไม่เคยตกพื้นยอมแพ้นะ แต่ว่าโดนนับสาม อันนี้ไม่ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าแต่ว่าไม่เคยยอมแพ้เลย
John Cena is a man who's always practiced what he preached. He embodies never give up
ไม่เคย ยอมแพ้ในการ submission นะครับ
and hustle, loyalty, respect.
แต่ว่า โดนจับกดบ่อย
Even his detractors have to admit Cena's dedication. He never gives anything less than his very best.
นี่นะ
From where I'm sitting, he is the greatest W W E superstar
แชมป์โลกสมัยแรกนะผม ก็เป็นแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อีนะครับ จอห์นซีนาได้มาจาก
in
เจ บีแอล
history.
ในเรสเซิลเมเนีย ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
Cena is a superstar in every sense of the word.
นะฮะ
In fact, he was referred to by Mister McMahon as the Babe Ruth of W W E.
นี่ คน แรกนะผม
Now, Cena's a guy who achieved success beyond anybody's wildest imagination.
อู้ อ่าเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยก็แล้วกันนะผมอ่าเอาแค่แบบเล็กๆน้อยๆก็พอนะผมไม่ต้องนานมาก คนต่อไปครับกีต้าครับผม คนนี้ก็แชมป์ World Heavyweight สมัยแรกนะผมได้ใน WrestleMania ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะ ได้จาก Triple H นะฮะ
The Animal
ชนะ Royal Rumble นะ แล้วก็
has arrived.
ได้เลือกว่าจะชิงแชมป์กับใครนะ ไปเลือกชิงกับ Triple H ไป นี่ครับบาติสต้า
And from Washington, D C,
จาก วอชิงตันดีซีนะ
weighing in at two hundred ninety pounds,
ยิงปืนได้อืม
the Animal,
เท่มาก
Batista!
บาติสต้า
We can list this man's accolades all day long.
ถ้าใครเคย ดูนะผมบาติสต้านะ สมัยปี สองพันสิบ
A former W W E champion, a Royal Rumble winner, a man who has main evented WrestleMania, and now Batista simply demands that the W W E Universe give him what he wants.
สี่ นะผมเรียกว่าบาติส ต้าจีนแดงนะ <laughs> เพราะว่า เอาเม สันไลอันมา โกนหัวแล้วก็มาสักให้เหมือนบาติสต้าเฉยๆนะ ตอนนั้น ถ้าใครเคยดูนะ ถ้าใครจำได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ตัวจริงก็เพิ่งจะกลับมาแล้วก็มาปล้ำงาน Triple H ใน WrestleMania ครั้งที่สามสิบห้านี่เอง นี่ฮะ ไปเล่นหนังนะผมฮอลลีวูดได้ไปเล่นหนังมาเวลนะสุดยอดนะนี่ The Animal นะ
Unparalleled success both in the ring and in Hollywood,
Animal อย่าแปลเป็นไทยนะไม่ ดี <laughs> ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยถ้าถ้าเราพูด
which is insane because for some reason the W W E Universe has never appreciated Batista quite enough.
คำนั้นคำเดียวก็ คือกลายกลายเป็นคำหยาบ เลย อ่ะไปเลยดีกว่าครับผม เพื่อไม่เป็นการ
Well, no question about it.
เสียเวลานะครับ คนสุดท้ายครับผม คนนี้ก็คู่ปรับตลอดกาลของจอห์นซีน่านะ เจอกันกี่ครั้งก็สนุก บางคนก็เบื่อ
The Apex Predator
The Apex Predator
has arrived. One of the all-time greats
The Viper
has seen and done everything there is to do in this
The Legend Killer
And
business.
นักฆ่าตำนาน
representing R K Bro from Saint Louis, Missouri,
นี่ฮะ ส่วนหนึ่งของทีม อาร์ เค โบนะฮะ
weighing in at two hundred fifty pounds,
แท็กทีมกับลิดเดิลนะฮะ ตอนนั้น
the Viper, Randy Orton!
เดินย่างสามขุมมาเลยครับ นี่
You would be hard-pressed to find a more sadistic superstar
ไม่รู้จะสัก อะไรนักหนาหน้าแขนแกนี่ <laughs> นึกว่าไป นอนทับหนังสือพิมพ์มานะ
than Randy Orton.
เริ่มจากนิดเดียวตรง
This is a superstar who will do whatever it takes to win.
หลังนะฮะ แล้วก็เริ่มมาตรง แขนนะ แล้วตรงไหนก่อนไม่รู้ว่าตรงแขนหรือตรง หลังก่อนก็ไม่รู้อ่ะเออ
Hey, listen, he's called the Apex Predator because
เริ่มจากตรงแขนนะแค่นิดเดียวนะ
he has this undeniable killer instinct.
แล้วต่อ มาก็เริ่มมีกะโหลกมีอะไรเต็มเลย
And the results, well, they speak for themselves.
ปัจจุบันนี้ยังพักอยู่ เลยนะ ยังไม่กลับมาสักทีนะแรนดี้ออร์ตันคนดูก็เริ่มถามหากันแล้วนะครับ
Yeah, simple advice. Don't cross the Viper.
นะ บ่นอะไรก็ไม่รู้นะ พึมพำพึมพำ ไป มาเดี๋ยวเรามาดู อีกสักหน่อยนะเราการเปิดตัวของแรนดี้ออร์ตันนะตรงนี้
But Randy Orton's methodical pursuit of self-serving goals
เอาไงเอาไหมขึ้นไหมขึ้นไหมเออขึ้น
is synonymous with his personality.
ขึ้นโอเค อืมขึ้นกว่าจะขึ้นได้ฮะ
A superstar who always gets what he wants.
นี่
My sources tell me
ถ้าใครแบบ ขี้เกียจดูกดข้าม
that Randy Orton wants you to go home, Saxton.
ได้นะผมสามารถจะกดข้าม การเปิดตัวได้นะแต่ใครอยาก
Well, Randy's ready to consume more prey
ดูจนจบก็ไม่ว่ากันนะครับ
here tonight.
ไม่แน่จะทำปุ่ม
You might want to take Corey's advice, Sax man.
ข้ามให้ อืม มาเริ่มครับ World Heavyweight Champion นะ คนดูตะโกน Let's go Cena นะ
Undoubtedly the top title in this company.
มาแล้วครับ World Heavyweight สี่คนครับ เปิด บาติสต้ากันเลยมา
Championship on the line in this fatal four-way contest with Sheamus, John Cena, Batista, and Randy Orton.
ให้สองคนนี่มาตีกันไป เวียง
You know, no matter how confident the champion appears coming into this match, the deck is always stacked against the title holder in a fatal four-way.
มาจับ คู่ ผมคู่ กับบาติสต้านะ ให้ แรนดี้ออร์ตัน คู่กับจอห์นซี น่าไป
Look, it's a huge mathematical disadvantage for the champion.
มานี่ ไอ้ต้า
Oh, no. What now?
จับทิ้งลงไป นี่
Enough already. Producing a trampling.
เวียง
On the reversal by Cena.
เริ่มปั้มทีไรกังวลเรื่องเสียงทุกที ต้องออกไปดูทุกครั้ง
Reversal. Can he take advantage?
<laughs> ไปต่อยซะ นี่
Ooh, sharp kick.
โดดอืมพุ่ง
Incoming.
ชนเลยครับ
What a landing. Big time risk
แล้วไปครับ
pays off. The daredevil in you comes out when you take risks like that.
มา ข้างบนอืม เอ้า ซีน่ามึงทำอะไรเนี่ย โดนยก โอ้โห
Look at power.
สูเพกแบบกลับหลัง
Inverted suplex. German suplex.
นี่เนี่ยทิ้งศอกซ้ำ
Heading back to the ring.
หนีดิ
Climbing up top. He's got big plans.
ขึ้นเชือกครับรอใครนอน
Perched up top.
โดด อืมเอาไม่ เจอใครเลย
He paid for that one. Oh, man. Big time. Strong right.
มานี่เลยตีหน้ามา นี่ก็เคยมีเรื่องชิงแชมป์กันนะ
That is just insulting. And he has answers for Batista.
เข่า มานี่
Hoisted up. Bang! Snap suplex.
ไป ไม่เข้าเชือกไปแล้ว
The
เออ
escape car.
อะไรตีหน้า ตบ <laughs> ตบตบหน้า
Reversal.
เลย
Tough position to be caught in here.
ต่อยมา มานี่เลยโดนอะไร ใส่เป็นอะไร Super White Noise หรือเปล่า Irish Hearse โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 
Back elbow. Jeez, did you see that?
ทำอะไรอ่ะ โอ้โห
Suplex.
เอ้าทำอะไร ฮะ หัวมง
Dodges that
จะหัวมงกัน เอ้า
breaker excellently executed.
มีอย่างนี้เลยเหรอ ไอเดี๋ยวเพิ่งรู้ว่าจะมีอย่างนี้เลยหัวโมงกัน
Solid contact from the Viper.
เฮ้ยแหม ทะลึ่ง เอา ยังไงนี่ แน่ครับ
Sheamus denies the attack.
เอา จะ
And he goes into the ring.
จะเข้าไปต่อยซีน่าสักหน่อย ดีดีทีหัวตำพื้น
Makes him pay with a counter.
โอ้ยนอปล่อยเถอะเฮ้ย เอ้าอะไรกันเนี่ย
Answering back. Oh my gosh. Ooh.
เอา เอาเข้าไป
He's one step ahead there.
มานี่ดิ
Can't prepare your face for that. And stop
โลคิก เอาไม่ใช่
Just ruthless. He may be in a bad way here.
โอ้ยไม่โดน
This deep into a fatal four-way match, it's a wonder they're not more banged up. But the grueling nature of this match is definitely getting to them now, gentlemen.
มานี่
Power slam. There he goes, right into the corner.
เข่า
Oof, running knee in the corner. And Batista gets warded off.
เอาอะไรเนี่ย
He's getting a huge boost right now from all those chants and cheers.
อย่าดิ เอาโอ้โหนี่ก็กวนยัง โดนเหวี่ยงทิ้งอีกเออเอาเข้าไปเหลือซีน่ากับบาติสต้าสองคนครับ
And out of the ring he goes. Looking for more damage here. Release. An attempt for the championship.
อืมเกือบ
Now is not the time to wallow in disbelief. Pressure must be kept on. There's some power behind that punch. Ooh, tossed with the suplex. And the electricity of
มานี่ ทิ้งลงไป
with the Irish close backbreaker.
นี่ Brogue Kick เร็วเลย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 
Shoulders down.
หนึ่งสอง
Suplex.
โอ้โหไอ้ที่สีหน้ามึงหมดโดนอีกคนหนึ่งมานี่เลยมา ขัดขวางเหรอ Brogue Kick เข้าไป
Sheamus had this.
นับ
All tied up.
นับ
Both arms locked up.
อ้าว
Going to take a different approach here, I guess. I don't know what. And he breaks the hold.
ก็ออกไปเลย
Now a pin for the championship.
เอา เก๋าเหรอเก๋าเหรอบาติสต้ามานี่เลย ออกไปสักทีดิ
Oh, what a punch.
ไปให้พ้นเลย
Oh, man, you can see he is feeling it now.
ไปสักทีนี่ ตีหน้ามานี่เลย
There's some power behind that punch. Looking worse for wear in the corner now.
อืมหมด แรง
Leaving himself open here.
เอาบั๊กเอา
Now, guys, I can't think of a worse place for him to be right now.
ไอ โอ้โหบั๊กอีกแล้วรอบที่แล้วก็บั๊กรอบที่ แล้วมันนี่เดอะแบงก์ก็บั๊กเหมือนกัน
Re-entering the ring there. Ooh, ooh. Oh, that can rock you.
เอา
Coming in hot.
เออเอาเข้าไป
Just punched him right in the mouth. Relentless. Enough already. The sound of this crowd is deafening, and he's asking for more.
ไปไกลๆเอาโดด <laughs> ไปโดดใส่มันอีกเออดี
I think Orton's just out of gas now. At this point, it might be too much for him to recover from, Cole. Randy Orton. An attempt for the championship. And the count's broken, keeping the match up.
อย่า ยุ่ง ของ กู เอาเฮ้ยบาทิสต้าบอม
The Animal looking for it.
เฮ้ยเดี๋ยว ช่วยกูด้วย
Here it comes.
ไม่ช่วยมึงแพ้ด้วยนะตีน่า
Now a pin
เอาเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามึงสวมรอย
for the championship.
สวยลง
He breaks up the pinfall.
ไม่สวมเฮ้ยมึงสวมรอยกดน้ำป้าเลยอีเนี่ยมึงสวมรอยกดไอ้ตีน่า
Kick to the midsection, sunset flip. Counter from the Celtic Warrior.
เฮ้ยมันสวมโรคิกไม่โดน
Stomp in the leg.
แก้แก้ครับแก้แก้ ลงไป
Counters the Viper's attack. Sidewalk slam.
ลุก
A club right forearm.
ไม่โดน
Uh-oh, this is not going to end well.
ลงคลิกลงไปนี่
Sheamus making
แล้วนับเลยเร็ว หนึ่งสองสามเออเชฟชนะ
the brand new champion fulfilling their destiny.
เออชนะครับผม
That match deserves another look, folks.
เออ โอ้ยเหนื่อยเลยกว่าจะชนะได้ครับโอ้ดูอีกทีโอ้โห Brogue Kick เข้าไปแล้วนี่อะไรอ่ะ อีกคนหนึ่ง submission อีกคนหนึ่งนับ มีจังหวะ Brogue Kick ไหมปังเข้าไปเต็มครับผม
Here is your winner and the new World Heavyweight Champion, the Celtic Warrior,
No Heavyweight ฮะ The The Celtic Warrior ครับ
Sheamus.
เชมอนส
A night
นี่
and title change we will all remember for a very long time. Talk about history in the making. This is literally one for the history books,
โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผม กับการชิงแชมป์ World Heavyweight นะฮะ
and we got to witness it up close and personal.
ก็ขอบคุณทุกทุกท่านมากนะที่มารับชมกันจน จบผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่ครั้งหน้า
Stop making this about you, Saxton. This is about the new champ.
ลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ